พิธีมาเนเน่ คือพิธีโบราณของชาวโตราจา บนเกาะสุลาเวสี ประเทศอินโดนีเซีย ที่จัดขึ้นทุก 3-5 ปีในเดือนสิงหาคม เพื่อให้เกียรติและรำลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับ ในพิธีนี้ครอบครัวจะขุดศพญาติขึ้นมาจากสุสาน มาทำความสะอาดและแต่งตัวใหม่ จัดทรงผมและวางของใช้ส่วนตัว เช่น บุหรี่ หรือแว่นตา หลุมศพและโลงก็จะถูกทำความสะอาดและซ่อมแซม จากนั้นศพจะถูกแห่ไปรอบหมู่บ้าน บางครั้งศพจะถูกจัดวางไว้บนเก้าอี้ เพื่อให้คนในชุมชนได้แสดงความเคารพ ครอบครัวจะมีการสวดมนต์ ถวายของ และร่วมกันทำพิธีเพื่ออวยพรให้ดวงวิญญาณมีความสุขในโลกหลังความตาย พิธีนี้สะท้อนความเชื่อว่า คนตายยังคงอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัว และความรักจะไม่สิ้นสุด แม้จะตายจากกันไปแล้ว หลายคนมองพิธีนี้ว่าการถ่ายรูปกับศพดูแปลก แต่สำหรับชาวโตราจาแล้ว นี่คือมรดกทางจิตวิญญาณ และเป็นโอกาสสำคัญที่ญาติพี่น้องจากทั่วสารทิศจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง